บางครั้งมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันไม่ได้แค่ทำให้เรามองตาม แต่มันสามารถดึงสายตาและความสนใจเอาไว้ได้อย่างหมดจด และ New สองพันยี่สิบหก Kawasaki Z สี่ร้อย สี Metallic Green คือมอเตอร์ไซค์ที่มีพลังดึงดูดแบบนั้นจริงๆ ตั้งแต่แรกเห็นก็รู้สึกได้ทันทีว่านี่คือสตรีทไฟเตอร์ขนาดกระทัดรัดที่ซ่อนพลังของสัตว์ร้ายตัวใหญ่เอาไว้ วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักว่าทำไมรถคันนี้ถึงกลายเป็นหนึ่งในรถ สี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรที่น่าตื่นเต้นที่สุดของปี สองพันยี่สิบหก ยินดีต้อนรับสู่ช่อง WA Auto Review และถ้าคุณเพิ่งเข้ามาใหม่ในช่องนี้ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ และข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับรถและมอเตอร์ไซค์รุ่นล่าสุดของเรา มาดูกันอย่างละเอียดว่าทำไม Z สี่ร้อย รุ่นใหม่นี้ถึงโดดเด่นขนาดนี้ Kawasaki Z สี่ร้อย ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมดีไซน์แบบสุโกมิที่ถูกพัฒนาให้ล้ำสมัยและดุดันกว่าเดิม สี Metallic Green ช่วยให้ตัวรถโดดเด่นราวกับมีชีวิต ความโฉบเฉี่ยวของตัวถังยังคงเอกลักษณ์เดิม แต่มีการปรับเส้นสายให้เฉียบคมกว่าเดิม ทำให้บุคลิกของรถดูสปอร์ตและปราดเปรียวมากขึ้น ไฟหน้าเลดแบบใหม่มีความเพรียวบางกว่าเดิม แสงคมชัดและให้ความรู้สึกดูเหมือนนักล่าที่กำลังจ้องเหยื่อ เมื่อมองจากด้านหน้าเหมือนรถพร้อมกระโจนไปข้างหน้าได้ทุกเมื่อ เมื่อเดินสำรวจรอบคันความประณีตในการประกอบและงานรายละเอียดก็ยิ่งชัดเจนขึ้น แผงตัวถังถูกปรับให้แนบสนิทและดูพรีเมียมขึ้นคาวาซากิยังได้เพิ่มความแข็งแรงของเฟรมเล็กน้อย โดยยังคงใช้เฟรมทรง trellis แต่มีการจัดน้ำหนักให้สมดุลยิ่งขึ้น ทำให้รถมีความคล่องตัวแต่ควบคุมได้ง่าย โดยเฉพาะเวลาวิ่งในเมือง เบาะนั่งของรุ่นนี้ถูกปรับปรุงให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น ให้ความสบายมากขึ้นในระหว่างการขี่ประจำวัน แม้ว่า Z สี่ร้อย จะเป็นรถแนว Street Fighter แต่คาวาซากิก็พยายามทำให้รุ่น สองพันยี่สิบหก นั่งสบายขึ้นและใช้งานได้จริงมากขึ้น ท่านั่งถูกออกแบบให้มีความสมดุล ให้ความรู้สึกสปอร์ตแบบพอดีพอดี โดยไม่ทำให้เมื่อยล้าเวลาเดินทางไกล ใต้แฟริงคือหัวใจสำคัญของรถคันนี้ เครื่องยนต์ สามร้อยเก้าสิบเก้า ลูกบาศก์เซนติเมตร แบบ สอง สูบเรียงที่ถูกปรับจูนให้ตอบสนองดีขึ้น ทั้งรอบต่ำและรอบกลางรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ขี่ลื่นขึ้นอย่างชัดเจนและเมื่อบิดคันเร่งเพียงเล็กน้อย รถก็พร้อมทะยานไปข้างหน้าอย่างง่ายดาย แรงมาแผ่ออกมาแบบต่อเนื่องทำให้การเร่งแซงทำได้มั่นใจและไม่ต้องออกแรงมาก ระบบเกียร์ หก สปีดถูกตั้งจังหวะให้กระชับและเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างแม่นยำ พร้อม Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยให้มือเบาและปลอดภัยขึ้นเวลาลงเกียร์แรงๆ โดยไม่ทำให้ล้อหลังสะบัดสำหรับคนที่ชอบการขับขี่แบบสนุกสนุกคลัตช์แบบนี้ถือว่าช่วยได้มาก ช่วงล่างถูกปรับให้เหมาะกับการใช้งานในเมืองเป็นหลัก ด้านหน้าใช้โช้คเทเลสโคปิกขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ให้ความนิ่งและมั่นใจแม้เข้าโค้งที่ความเร็วสูง ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวที่สามารถปรับตั้งได้ตามสไตล์หรือความชอบของผู้ขี่ เมื่อรวมกับน้ำหนักรถที่เบาทำให้ Z สี่ร้อย เป็นหนึ่งในรถ สี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรที่บังคับง่ายที่สุดในคลาส ระบบเบรกก็สมกับเป็นคาวาซากิดิสนา สามร้อยสิบ มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ สอง ลูกสูบและ เอ บี เอส ที่ให้ความมั่นใจทั้งการเบรกแรงหรือค่อยๆชะลอความรู้สึกของเบรกคมและควบคุมง่าย ส่วนเบรกหลังช่วยเสริมความสมดุลโดยไม่ไวเกินไป ทุกอย่างให้ความรู้สึกมั่นใจในทุกสถานการณ์ Z สี่ร้อย รุ่นใหม่ยังมีการปรับระบบอิเล็กทรอนิกส์อย่างละเอียด ทั้งการทำงานของ เอ บี เอส ที่นุ่มนวลขึ้น และการจูนระบบเชื้อเพลิงที่ประหยัดขึ้นแต่ยังคงแรงตอบสนองเช่นเดิม เป็นรถที่เน้นทั้งความสนุกและความคุ้มค่าในเวลาเดียวกัน พูดถึงประสบการณ์ขี่จริงรุ่นนี้ให้ความรู้สึกเบามือมาก ใช้งานง่ายสุดๆ ไม่ว่าจะซอกแซกในเมืองเข้าซ้ายออกขวาหรือจะเดินทางไกลก็ทำได้ดีแฮนด์ที่กว้างกำลังพอดีช่วยให้เลี้ยวง่าย และควบคุมได้อย่างมั่นใจ รถให้ความเสถียรดีทั้งที่ความเร็วต่ำและความเร็วสูง สำหรับคนขี่ในเมืองจะชอบความลื่นไหลของคันเร่งและน้ำหนักรถที่เบา ส่วนคนที่ชอบความมันในวันหยุด รถคันนี้ก็ให้ feel สปอร์ตที่สนุกไม่แพ้รุ่นใหญ่อย่างแน่นอน เป็นสมดุลที่ดีระหว่างความใช้งานจริงและความเร้าใจ เสียงท่อของรุ่นนี้ถูกปรับให้ทุ้มขึ้นและมีเอกลักษณ์มากขึ้น ไม่ดังจนเกินไปแต่มีตัวตนเสริมบุคลิกความดุของตัวรถได้ดี เมื่อรวมกับเครื่องยนต์ที่ตอบสนองได้ไวและตัวถังที่เบาทำให้ทุกการเร่งมีความสนุกในแบบที่หลายคนชื่นชอบ หน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบคมชัด มองเห็นง่ายแม้อยู่กลางแดดให้ข้อมูลครบถ้วนในรูปแบบที่ทันสมัยและสวยงาม เหมาะกับภาพรวมของตัวรถที่มีความล้ำสมัยแบบ Street Fighter โดยรวมแล้ว New สองพันยี่สิบหก Kawasaki Z สี่ร้อย สี Metallic Green คือการพัฒนาที่ลงตัวต่อยอดจากพื้นฐานที่ดีอยู่แล้ว ทั้งดีไซน์สวยขึ้น ขี่สนุกขึ้นควบคุมง่ายขึ้น และยังคงความดุดันแบบเฉพาะตัวของ Z Series ไว้อย่างครบถ้วนเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งมือใหม่ ที่ต้องการความคล่องตัว และคนที่ต้องการรถ สี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ที่ให้ feel เต็มอารมณ์ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้ และอยากติดตามข้อมูลรถรุ่นใหม่ๆเพิ่มเติม อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง WA Auto Review แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งต่อไป